มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องนิ่มก็จะมาทำน้ำปลาหวานมะม่วงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีหอมแดงนะคะ แล้วเราก็จะมีน้ำตาล แล้วก็มีพริกแดงหั่นกับพริกเขียวนะคะ แล้วก็ใส่ตามใจชอบนะคะ เราก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งน่ากินค่ะ แล้วเราก็จะมีน้ำปลา มีกะปิ มีชูรส มีพริกป่นนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็กินไม่เหมือนกัน กุ้งแห้งเราก็จะเอามาโขลกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้น้ำตาลมันจะได้ข้นๆหน่อยนะคะ จะได้อร่อยนะคะ พอเราเน้นกุ้งล้วนๆเลยนะคะ ทำเองกินเองค่ะ เราก็มาโขลกกุ้งแห้งก่อนนะคะ คิดเองทำเองนักเลงพอนะคะ อันนี้มีมกด้วย เราก็จะมาเทน้ำตาลผสมน้ำนิดนึงนะคะ พอน้ำตาลเดือดๆหน่อย เราก็จะมาปรุงเครื่องกันได้เลยนะคะ มาจ้า พอน้ำเดือด น้ำตาลเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นพวกกะปิลงไปก่อนนะคะ ใส่กะปิก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะว่าน้องนิ่มอยากใส่กะปิจะได้มีกลิ่นหอมๆหน่อยนะคะ ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ มันจะได้เผ็ดๆหน่อยนะคะ พอเดือดๆใกล้ที่แล้วเราก็คนๆนะคะ ทำไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลไหม้ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเดือดขึ้นมาหน่อยเราก็จะใส่เป็นพวกหอมกุ้งที่เราโขลกไว้นะคะลงไป แล้วเราก็จะใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็คนให้ได้ที่นะคะ เพราะน้องนิ่มจะชอบเคี่ยวให้มันแบบไม่ชอบน้ำนะคะ ใส่น้ำปลา เพราะว่าไม่ชอบน้ำเอาเครื่องล้วนๆเลยนะคะ พอเดือดได้ที่เราก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ มาค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินกันได้เลยนะคะ รู้สึกว่าอร่อยมาก เทกุ้งแห้งลงไปนะคะ เราเน้นเครื่องล้วนๆเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ